รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านมาสร้างโอกาสและสร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine นะครับ วันนี้ครับเรามีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ซึ่งนักธุรกิจท่านนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรา มีประสบการณ์เป็นอย่างดีเลยครับในการสร้างยอดธุรกิจ และก็ขยายเครือข่ายด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Giffarine เรามาพบกับเคล็ดลับดีๆ จากนักธุรกิจท่านนี้กันเลยดีกว่านะครับ คุณธนากร งามฉลาดผู้บริหารระดับ Paradise ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับดูลักษณะแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเรียกชื่อเล่นนี้นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นชื่อเล่นที่เขาเรียกกันมาตั้งแต่เด็กเลย
<laughs> ทั้งประเทศครับ
เรียกคุณดำก็แล้วกันนะครับหลายๆท่านที่เป็นนักธุรกิจของ
<laughs> ครับคุณนำครับ
Giffarine ทั่วประเทศคงได้เห็นคุณดำขึ้นเวที
ครับ
motivate นะ
ครับ
เล่าเรื่องราวความสำเร็จของตัวเองเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เคยพูดที่ไหนมาก่อน
ครับ เป็นครั้งแรกเลยครับ
เพราะที่ผ่านมาเราพูดเรื่องความสำเร็จนะ motivation motivate จูงใจเยอะแยะแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องของสินค้ากันบ้าง
<laughs> ครับ ครับ เอาสบายสบาย
ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใน Giffarine ผู้ชายก็ชอบขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือการดูแลสุขภาพ
ครับ
นี่ผมถามแทนท่านผู้ชมว่าถ้าเราอยากจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ
ครับผม
Giffarine เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
ครับเอาตรงๆนะครับอาจารย์ครับในช่วงแรกๆเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้สนใจเลยในกลุ่มนี้ครับแต่ผมมองว่าเฮ้ยเทรนด์ในยุคนี้เนี่ยคนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยครับในกลุ่มอาหารสุขภาพเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคนี้ประจำวัน
แปลว่าคนยุคนี้พูดเรื่องอาหารเสริมเป็นเรื่องปกติ
ถูกครับ
แล้วก็คนเนี่ยสนใจประเด็นก็คือว่าไม่ได้ปฏิเสธอาหารเสริมหรอกแต่อยากรู้ว่าตัวไหนมันดีมันน่าเชื่อถือแค่ไหนมันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงเราต้องเตรียมตัวเยอะไหมก่อนที่เราจะออกไปเจอผู้มุ่งหวังถ้าจะขยายงานผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เตรียมอะไรบ้าง
ครับ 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 step แรกเนี่ยก็คือเราจะลองเริ่มต้นใช้สินค้า
ครับ ใช้เองก่อนกินเองก่อน
ใช้เองก่อนครับจากประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะรู้เลยว่าสินค้าดีไม่ดี
ครับ
ถ้าเกิดเรารู้ว่าสินค้าดีเนี่ยเราจะได้ไปบอกเล่าหรือแนะนำต่อเป็น
ครับ
step ง่ายๆครับ
ครับอันดับแรกใช้สินค้าเองก่อน
concept ง่ายๆ ครับ ครับผม
อันดับที่2นะครับถ้าเรามีแต่การใช้เองแล้วบางทีข้อมูลนี้เราต้องไปหามาจากไหน
อันดับที่ ครับแน่นอนครับที่ง่ายที่สุดก็คือ1ละครับที่อินทรา
ครับ
2แล้วก็อาจจะเป็น ในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆก็มีครับ
ครับ
ครับโดยเฉพาะเว็บไซต์ของ Giffarine เรานะครับ
คล้ายๆกับว่าต้องวิเคราะห์ด้วยนะว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยคนสนใจเรื่องอะไรใช่ไหมฮะเพราะว่าน้ำมัน
ถูกครับ
ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันปลา
ครับ
ในท้องตลาดก็มีอยู่หลายยี่ห้อ
ถูกต้องครับ
เราจะนำเสนอยังไงตัวเราเองในบุคลิกมีส่วนไหมบุคลิกมีส่วนในการ โน้มน้าวใจให้เขาสนใจผลิตภัณฑ์ไหม
ครับผมว่าส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์ก็คือหนึ่งละข้อมูลที่เราได้ใช้แล้วก็ข้อมูลที่เราได้ศึกษามา
ครับ
ครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
ว่าเขาสนใจ กลุ่มของน้ำมันปลาเนี่ย
ครับ
เป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
ครับ
ผมว่าน้ำมันปลาเนี่ยขยายได้ทุกกลุ่มนะครับอาจารย์
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะแต่ผมอยากรู้แล้วว่าเวลาเราไปวิเคราะห์ผู้มุ่งหวังนะ
ครับ ครับ
เรามีหลักการในการวิเคราะห์ยังไงว่าคนนี้ควรพูดเรื่องนี้คนนี้ควรเล่าแบบนี้และคนนี้ควรเข้าหาแบบนี้มีหลักการยังไงฮะ
ครับก็จะแยกเป็น segment นะครับก็คือกลุ่มถ้ากลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเราก็ไปในเรื่องของสอบถามสุขภาพคุยถามถึงสุขภาพของเขาครับ
ครับ อ่า ครับครับ
ช่วงนี้อากาศเป็นยังไงบ้างอะไรก็ไล่เข้ามาที่สุขภาพ
นั่นคือผู้สูงวัยหน่อย
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดมาในกลุ่มวัยทำงานนี่ก็คือถามถึงว่า process การทำงานของเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ปวดหัวไหมในแต่ละวันยุ่งยากไหมพวกนี้ครับ
ครับ
และในส่วนของ segment ของเด็ก ของเด็กเนี่ยคือพ่อแม่เด็กเนี่ยผมจะขยายกับกลุ่มพ่อแม่ของเด็กครับเพราะ
ครับ
ในกลุ่มของเด็กเนี่ยเป็นวัยที่สำคัญมากที่เขาต้องการ
เรามาดูก่อนว่าใครมีลูก
ใช่ครับ
และเราไปเล่าให้เด็กฟังเด็กไม่รู้เรื่องหรอกแต่เราไปเล่าให้พ่อแม่เขาฟังเนี่ยเขาอยากให้ลูกเขากิน
ไม่รู้ครับต้อง ใช่ครับครับเราต้อง ครับผม
อ๋อ
ครับจะเป็นอย่างนี้
นี่คือประสบการณ์ก็คือเราต้องเลือกบุคคลและก็วิธีการเล่าเรื่อง
ถูกครับ
แต่สินค้าที่นำมาเล่าให้เราฟังวันนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกน้ำมันปลาทำไมถึงเลือกโคลีนบีฮะ
ผมว่าขายง่ายอาจารย์
เพราะอะไรฮะ
ครับ มันเป็นกลุ่มสินค้าที่ลึกๆแล้วเนี่ย ทุกคนน่ะ
ครับ
ต้องการ
อืม
โดยเฉพาะอาหารสมองนี่ครับ
ครับ
ครับก็คืออาหารสมองเนี่ยมันเป็น ผมว่าเกือบทุกวัยนะครับที่ต้องการตรงนี้
ผมรู้แล้ว
ครับ
คุณธนากรชอบ
ครับ
ว่าอาหารตอนสมมุติผมเป็นลูกค้าผมเป็นผู้ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเนี่ยผมนั่งอยู่บ้านคุณธนากรจะมาเล่าเรื่องน้ำมันปลากับโคลินบีเปิดประเด็นยังไง
ครับ ครับ
นำเสนอยังไง จะทำให้ผมสนใจ สมมุติผมเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้า
ครับ
ในกลุ่มเอาเป็นพ่อแม่ของเด็กดีไหมครับ
ได้ครับ
พ่อแม่ของเด็กก็คือ อาจารย์อาจจะมีลูก อยู่ ในการเรียน
ลูก ถ้ารุ่นนี้ต้องลูกอยู่ประถมแล้วฮะ อืม
<laughs> ครับก็ตั้งแต่ผมว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะตอบโจทย์อะตั้งแต่5ขวบขึ้น
อ่า
ครับ5ขวบขึ้นเนี่ยก็คือ DSA CX กับตัวโคลิน B นี่ครับ
ครับ
ก็คือผมจะสอบถามเขาในเรื่องของพ่อแม่ครับว่าเออตอนนี้ลูก กี่ขวบแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกเขายังเรียนอยู่ผลการเรียนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ อืม
เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ความฝันของเขาโตขึ้นเขาอยากจบอะไร
อ่า
จะโยงไปถึงอนาคตของเด็กก่อน
ครับครับ
ครับแน่นอนถ้าเกิดเราพูดถึงอนาคตของเด็กในความรู้สึกลึกๆของพ่อแม่เนี่ยเขาอยากเห็นอนาคตที่ดีของลูกครับ
อ่าเราชวนเขาคุยเรื่องที่ยังไม่เกี่ยวกับสินค้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตลูกของเขา
ถูกครับ ใช่ครับ
ทีนี้จะโยงเข้าละจูนเข้าเรื่องสินค้าเราจะบอกว่าสินค้านี้ดีกับลูกเขายังไงเราจะพูดยังไงดีฮะ
ครับ ประเด็นหนึ่งที่ผมจะใช้บ่อยมากประโยคทองคำแล้วกันที่ผมใช้นะครับถ้าลูกเราเอนทรานเข้ามหาลัยเนี่ยครับ
อ่า อ่า
ก็คือลูกเราเนี่ยอยากเข้ามหาลัยไหน
อ่า
อาจจะถามเขาประมาณนี้ก่อน
ครับ
ครับจะชี้ให้เขาเห็นว่าการสอบเข้าเอนทรานเข้าเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องลุ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ยากสำหรับเด็กนะครับอย่างนี้ครับ
ครับ ทีนี้เราคุยจบแล้วเรากำลังจะเข้าเรื่องผลิตภัณฑ์จูนเข้ายังไงเพราะที่พูดมายังไม่มีคำว่าน้ำมันปลาสักแอะเดียว
ครับ ใช่ครับ
เราผมอยากรู้แล้วอีตอนจะเล่าเรื่องน้ำมันปลาเนี่ยจูนเข้ายังไง
ครับก็จะบอกว่าน้ำมันปลากับตัวชุดโคลินบีเนี่ยครับตัวสองตัวเนี้ยจะตอบโจทย์ในเรื่องของอาหารสมองให้ลูกเขาได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
พ่อแม่เขาถามไหมว่ามันตอบโจทย์ได้ยังไง
ครับประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนไม่แน่ใจว่าอาจารย์น่ะส่งลูกเรียนพิเศษไหมครับ
ส่งสมมุตินะครับส่ง
ครับ ครับ เทอมหนึ่งเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยผมว่ามากมากพอสมควร
โอ้เยอะพอสมควรทีเดียวครับ
ครับ ครับแน่นอนครับ บางทีเนี่ยเราส่งลูกให้ลูกเรียนเข้าโรงเรียนพิเศษเนี่ยเราต้องการอยากให้ลูกเนี่ย ได้ มีโอกาส
มีความรู้
มีความรู้
อ่า
เด็กจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยมันอยู่ที่สมองครับ
ครับ
ครับตัวที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของสมองได้ดีก็คือน้ำมันปลา
ครับ
ที่มี DHA นะครับกับโคลิน
ครับ
B ครับที่มีตัวโคลีนเนี่ยช่วยในเรื่องของระบบเซลล์ประสาทครับ
ครับนี่ก็คือการคุยให้พ่อแม่เขาเห็นว่าจุดขายของผลิตภัณฑ์2ตัวนี้
ครับ
ข้อแรกเลยนะท่านผู้ชมไม่ใช่ยาแต่ว่ามันเป็นอาหารที่จำเป็นเขาเรียกว่าต่อการบำรุงแล้วก็พัฒนาทางด้านเซลล์ประสาท
ครับ อาหารครับต้องใช้คำว่าอาหารสมอง ครับ ใช่ครับ
นั่นเองนะครับแล้วก็ DHA เนี่ยก็ได้รับการยอมรับแล้วว่าเราเคยคุยกันว่าทานปลาเนี่ยฉลาด
ใช่ครับ
เพราะว่าในปลาเนี่ยมันจะมี DHA ซึ่ง DHA เนี่ยมีส่วนช่วยในการให้ประสิทธิภาพการจดจำบางอย่างแล้วมารวมกับโคลีน
ครับ
B เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ
ดีขึ้นมากครับ
มันก็คือการคุยเรื่องทั่วๆไป
ครับ
นะฮะอันนี้แค่กลุ่มเดียวนะท่านผู้ชมนั่นก็คือคุยกับผู้ปกครองที่มีลูกแต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยเหมาะสำหรับทุกวัยเลยทีเดียววัยทำงานได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ผู้สูงอายุได้ไหม
ได้เลยครับ
ล่ะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าเวลาเราไปทำงานในภาคสนามจริงๆเนี่ยเคสตัวอย่างที่ประทับใจมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ